สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อนสิครับ ไม่ต้องกลัวนะ ที่ผมเชิญคุณมา หลักๆวันนี้ก็คือผมอยากจะมาขอโทษแทนเจ้าพีมกับเจ้าพีทลูกชายทั้งสองคนของผมด้วย เจ้าลูกชายทั้งสองคนนี่มันช่างหาแต่เรื่องปวดหัวมาให้ผมจริงๆ ผมไม่ได้ติดใจกล่าวโทษอะไรน้องคุณเลย เอาจริงๆผมเองก็ไม่ชอบผู้ชายที่มันชอบล่วงเกินผู้หญิงเหมือนกัน ถ้าผมเป็นน้องชายคุณเนี่ยผมจะเล่นงานเจ้าพีทมันหนักกว่านี้
ความจริงน้องชายของฉันก็ทำรุนแรงมากเกินไปจริงๆค่ะ ฉันก็ขอโทษแทนน้องชายฉันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ถือซะว่าเราก็ให้อภัยเด็กทั้งสองคนก็แล้วกัน เพราะว่าทั้งสองคนก็ยังเด็กอยู่ยังคงต้องสอนกันอีกนาน ส่วนเจ้าพีม มันมีอคติกับผู้หญิงทำงานแบบคุณมานานจนเกินจะเยียวยาแล้ว
ค่ะ ฉันก็ พอจะเข้าใจค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมก็ อคติกับ คนอาชีพแบบฉันแบบนั้นจริงๆ
มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะครับ คนที่เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตก็ยังมีอีกเยอะ ที่เจ้าพีมมันเป็นแบบนั้น เป็นเพราะผมไม่ได้เรื่องเอง
คราวนี้เป็นใครอีกล่ะ
เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าทำงานหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pretty เอ็ม ซี Entertainer เด็กเสิร์ฟ พนักงานในร้านสะดวกซื้อ ท่าทางจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ ใครจ้างทำอะไรทำหมด แต่ว่าดิฉันเช็คแล้วค่ะ ไม่มีโปรไฟล์อะไรที่น่าสนใจเลยค่ะ
ธรรมดาที่ไหนออกจะสวยแบบเนี้ย
เออ
แล้วนี่มันชื่ออะไร
ชื่อพระพราค่ะ อ่ะ สายเราที่เป็นคนขับรถแจ้งมาค่ะ ว่าท่านประธานสั่งให้หาตำแหน่งงานในบริษัทให้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
ฮะ
ผมขอดูรูปหน่อย
เออ รูปอะไรคะ
ก็รูปคุณพ่อที่คนของคุณมาแอบถ่ายมาไง
เออ อะไรคะคุณพีม น้าไม่เคย
อย่าให้ผมต้องพูดซ้ำ ผมรู้นะว่าคุณคอยไล่กันไล่ทำร้ายผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้พ่อผมมาตลอด ผมแค่ไม่อยากยุ่งเท่านั้น ผมขอดูหน่อย
ได้ข่าวว่าคุณกำลังหางานทำอยู่ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ที่บริษัทกำลังจะเปิดแบรนด์ร้านกาแฟใหม่ และกำลังจะเปิดสาขาแรกเร็วๆนี้ กำลังจะรับสมัครผู้จัดการร้าน คุณสนใจจะมาทำงานที่ร้านไหม
ขอบคุณนะคะ แต่ว่า ฉันคงรับข้อเสนออันนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันคิดว่าตำแหน่งนี้คงไม่เหมาะกับ คนที่ไม่มีใบปริญญาอย่างฉันหรอก
ผมคิดว่าคุณน่าจะฉลาดพอที่จะไม่ปฏิเสธโอกาสดีๆในชีวิตเพียงเพราะไม่มีใบปริญญาแค่แผ่นเดียว
มันก็เป็นช่วง
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ